สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ค่ะ นี่พี่ คนขับแก <laughs> ขยับแขนนิดหน่อยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราลงจานมาเยอะแล้ว เราตามมา มันจะก้อนแข็งเนี่ยเพราะดินมันแข็งนะคะ นี่เป็นดินเหนียวนะคะ ก็จะลำบากนิดนึง ไม่ใช่ลำบากเราลำบาก เจ้าของเขาอะค่ะลำบากผู้จัดการ ที่ดูแลเพราะว่าบางทีมันเป็นก้อนๆแบบนี้ บอกแล้วนะว่าให้แห้งก่อนนะ2-3 วัน แต่แกก็ไม่ยอมไม่เป็นไรแล้วแต่แกค่ะ เพราะว่าเราก็มองในแง่ดีนะว่าเดี๋ยวระหว่างเนี่ยให้แดดมันออก มันก็จะแห้งขึ้นมันจะแข็งขึ้น เราก็จะ ลงเจจานได้นะคะเนอะ ตัวยักษ์ของเราคือตรงนี้ เราเดินนำหน้ามาเราตามมาที่หลังมันได้ไม่เยอะละ เข้ามาดู นี่นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ จริงๆอ่ะถ้ามันเป็นดินแตกๆมันก็จะสวยเนาะ แปลงนี้ก็ต้องถอยเก็บหมดเลย ดินแข็งดินเหนียว ฮะ เนี่ยค่ะดินแข็งดินเหนียวอยู่ นะคะ ต้องถอยไปเก็บนิดนึงแล้วตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเกลี่ยๆค่ะละ คือเขาให้กระจาย ตอไม้เขาจะไว้เผาถ่านเนี่ยนะคะก็เหลือนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้นะเป็นดินทรายน่าจะง่ายนะ แต่มันก็จะมีน้ำขังอยู่นะ เห็นด้วยนะคะ เมื่อวานเราก็จะโอ้ยตัวเบลอเลย ของใครล่ะนี่ ยืนนิ่งๆค่ะยืนนิ่งๆเดี่ยยืนนิ่งๆ ปล่อยเขาผ่านไป เชิญค่ะ อย่ามาใกล้เราอ่ะ <laughs> โอ้นิสัย มาฉีดใส่ต้นไม้ไม่รู้หมาตรงไหน น่ากลัวค่ะหน้าตาเขา ขอโทษค่ะยืนนิ่งๆตะกี้ดูตัวยักษ์ก่อน นี่นะคะเห็นไหมมองฝั่งนี้แล้วมันจะดูแบบ ถ้าดินมันแตกมันจะดูดีนะคะ แต่พอดีดินไม่แตกเป็นดินเหนียวหน้าดินอ่ะ มันจะแข็งเป็นแล้วก็ก้อนใหญ่มาก ลุงเจ้าของที่แกก็บอกแล้วว่าให้ลงลึกๆนี่ก็ลงลึกได้ตามสภาพเนี่ยเพราะแข็ง เนี่ย นี่เราว่าลึกนะ ลึกถึงหัวเข่าดีก็ถือว่าลึกแล้วค่ะ งั้นต้องถอย ถอยเลยนะคะ ถอยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะดินมันเป็นดินเหนียว ปุ๊บปั๊บก็เซ บ้าพลัง เจ้ายักษ์กับพี่นะครับ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยว ตรงนี้เสร็จก็จะเก็บข้างๆให้หมดเลยนะคะ ข้างๆก็คือลงจานข้างหลังตรงนั้นนะคะให้มันเรียบร้อย ให้มันสวยงามนิดนึง ดูก้อนดิน เนี่ยก็ต้องถอยเก็บไปเงี้ย นี่นะคะ แพะแบะแบะดูคอกแพะ มีแพะตัวน้อยด้วยนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ โอ้ดินแข็งจริงๆมากเลยค่ะดู ค่ะนะคะ โอเคค่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เช็ค90แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนี้ปล่อยให้เจ้ายักษ์เขาตัดไปก่อนนะคะ ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะยักษ์ใหญ่ใจดีแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ